หาให้หายสงสัยทำไมเซเว่นที่ญี่ปุ่นถึงชื่อไม่เหมือนที่ไทย ก่อนหน้านี้ผมไปญี่ปุ่นมาครับ แล้วผมก็สังเกตว่า เฮ้ยเซเว่นมันไม่ได้เขียนเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นที่บ้านเรา แต่มันเรียกว่า Seven and I Holding แล้วนี่มันใช่อันเดียวกับเซเว่นไทยหรือเปล่า ผมสงสัยมาก เลยไปหาคำตอบมาเล่าให้ฟังกันครับ จริงๆ แล้วเซเว่นเนี่ยเริ่มต้นจากอเมริกาในปี หนึ่งเก้าสองเจ็ด โดยบริษัท Southland Ice Company ตอนนั้นเขาขายน้ำแข็งเป็นหลัก แล้วก็ค่อยๆ พัฒนามาเป็นร้านสะดวกซื้อ แล้วกลายเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นในปี หนึ่งเก้าสี่หก ที่ชื่อเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยเพราะเปิดตั้งแต่ เจ็ด โมงถึง ห้า ทุ่ม ส่วนเซเว่นที่ญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ โดยบริษัทอิโตโยกาโดะซื้อแฟรนไชส์มาจากอเมริกา แล้วตั้งชื่อบริษัทใหม่ว่า Seven and I Holding เพื่อบริหารเซเว่นในญี่ปุ่นเอง แถมเขายังปรับเซเว่นให้เข้ากับวิถีชีวิตคนญี่ปุ่นแบบสุดๆ เช่น มีข้าวกล่องเบนโตะคุณภาพดี มีตู้จ่ายบิล ซื้อตั๋วคอนเสิร์ต สินค้า Limited Edition หรือแม้กระทั่งห้องน้ำ ส่วนเซเว่นในไทยเนี่ยจะบริหารโดย ซี พี ซึ่งถือสิทธิ์แฟรนไชส์จากอเมริกา โดยไม่ได้เกี่ยวข้องจากญี่ปุ่นเลย เพราะฉะนั้นเซเว่นที่ญี่ปุ่นกับไทยถึงต่างกันทั้งชื่อสินค้าและบริการ ใครเคยไปญี่ปุ่นแล้วเจออะไรเจ๋งๆในเซเว่นก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ผมอยากฟัง